รอบนี้ Dairy Queen ชีเสิร์ฟอีกแล้วจ้า และออกเมนูใหม่คือจึ้งมากเป็นเมนู soft serve พิสตาชิโอทุกคน แล้วราคาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น แต่ละเมนูคือมาอย่างน่ากิน วันนี้เราก็รีบพุ่งตัวมาที่ Dairy Queen ทันทีไม่รอช้าจัดมาเลย Amazing Sundae พิสตาชิโอดูไบซอสช็อกโกแลตเบลเยียม ตอนใส่ตัว soft serve พิสตาชิโอคือน่ากินมาก แล้วตามด้วยซอสช็อกโกแลตพรีเมียมแบบเข้มข้น บีบวิปครีมและปิดท้ายด้วยไส้คุนาฟ่ากับคุนาฟ่าผสมพิสตาชิโอแบบนี้ท็อปปิ้งคือแน่นมาก ตัว soft serve พิสตาชิโอจะมีความนวลนวลละมุนละมุน กินคู่กับตัวซอสช็อกโกแลตและไส้คุนาฟ่าพิสตาชิโอแบบเข้มข้นน่ะคือ the best เลยอร่อยมาก หรือจะสั่งเป็นซันเดย์พิสตาชิโอบราวนี่ซอสช็อกโกแลตเบลเยียมถ้วยนี้เพื่อนเราสั่งมาก็ราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเอง และยังมีเมนู Blizzard พิสตาชิโอดูไบซอสช็อกโกแลตเบลเยียม เขาจะเอาตัว soft serve พิสตาชิโอไปปั่นให้เข้ากันกับไส้คุนาฟ่าแบบเน้นๆ และ top ด้วยไส้คุนาฟ่าพิสตาชิโอล้นๆมาแบบนี้เลย ตามด้วยราดซอสช็อกโกแลตกับซอสพิสตาชิโออีกที ดูดิแกมาแน่นๆจัดเต็มเวอร์ๆน่ากินมาก กินรวมกันคือได้รสชาติพิสตาชิโอแบบเข้มข้นเน้นๆทุกคำคือเลิศเลย หรือจะเป็นพิสตาชิโอแบบโคนเขาก็มีนะ อร่อยเต็มสิบไม่หักรีบไปลองเลยนะกับซีรีส์ soft serve พิสตาชิโอตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเก้า ธันวาคมหรือจนกว่าสินค้าจะหมดที่หน้าร้าน Dairy Queen ทุกสาขาเลยนะ